นั่น สองตัว มันปลาสร้อยเจ้านี่ ติดตัก ใหญ่เจ้าดิ โอ้ยโอ้ยปลากังเจ้านี่ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าหญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศน้ำน้องแหมแล้วเนาะเจ้าเนาะ นี่ <laughs> ตรงหมายเดิมเจ้า หญิงหนึ่งลองยกพอละ นี่เนาะ หญิงหนึ่งได้ปลาลิมบะเดียวเนี่ยเจ้านี่ ได้ปลาลิมน้อยหนึ่งตัว ปอใหญ่แต่ว่านี่คือปอเจ้า นี่ <laughs> ปลาเจ้าเลาะ นี่เนาะ ประมาณ1 ขีด แล้วอันปลาน้อยปลาสร้อยเจ้า นี่เนาะ น่าจะพอมีป่าให้รุ่นอยู่เจ้านี่ อีกหนึ่งปลามารุ่นแหมวันเนาะแต่ว่านี่ยืนหลุมบนเจ้าม่วนหมานขนาด วันนี้น้ำขึ้นมาแหมหน่อยเนาะ จากระดับนี้เจ้า นี่ขึ้นมาถึงนี้ นี่เนาะจึงพอติดปลั๊กกล้องเจ้านี่ โอ้ยติดปลั๊กมันอันแข็งขนาดเจ้า มุมกล้องเนี่ยปลั๊กตึ่มลงเจ้านี่ ยีนึงเอาไว้ยืนเนาะตอนเนี้ยตั้งข้างก็ตึ้งปลั๊กบ่ลงเหมือนเดิมเจ้า มุมกล้องอาจจะแคบหน่อยสุมาอภัยด้วยเจ้า แค่เจ้าบอกว่าเยอะมารุ่นไปกันเลยเจ้า รุ่นไปกันเลยเจ้า มันปลาสร้อยเจ้านี่ ติดตัก ปลาสร้อยใหญ่มันตันโดดนึงยกก่อย มันนาน นี่ แกน่าจะม่วนอยู่เจ้าวันนี้ เลยอยากเก็บบรรยากาศให้พร้อมสักคลิปเนาะเจ้าเนาะ เจ้า มัน โอ้ย สามตัว แต่ว่าอย่างหนึ่งยืนตะติจำอยู่ปุ่นนะเจ้า นี่เนาะ สามตัว ปลาสไตเจ้านี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต่ว่ามีกับตัวน้อยเนาะปลาสไต เป็นปลาดีมีราคาเจ้า ราคาแพง ขีด10 บาท <laughs> กิโล100ก่อนนะเจ้านี่นี่พอตัวนี้ใหญ่หน่อย เจ้า ตัวใหญ่เจ้าดู แต่ว่าตัวน้อยเนาะ นี่ตัวใหญ่ ปลาเนื้อนวลเหมือนเดิมเจ้า ปลาสไต ปลาเนื้อนวล ใส่นี่โอเคเลยเจ้า มา โอ้ยปุ่นปุ่นเหี่ย ปลาเลาะหิมเจ้านี่ตัวใหญ่ เดี๋ยวนี่ตัว มันปลาปีกด้วยนี่ ปลาปีกกับปลาเนื้อนวล เจ้า ปลาปีก ปลานี่ก็เนื้ออร่อยเหมือนกันเจ้าบ่มีก้างเนาะ เจ้า มัน ยกแบบตอนเนื่องพอบอก หันน้ำเอื่อยๆจีมันไหลอยู่เจ้าตั้งลุ่มมันไหลอยู่เนาะ ล่ม ยกเร็วก็บ่ได้จน มันเหลือตั้งตัวแค่ ปลามาถึงกับพุกผ่านเยอะเนาะแต่ว่า ตัวใหญ่เจ้า ตัวใหญ่กว่าตัวว่า ใจม้าม่วนขนาด
ฮะ
<laughs> เข้า
อัน
ฮะ
น้ำท่วมน้ำใสอ่ะเป๊ะเป๊ะกันเป๊ะหวังรถเก่งก็เมียน้ำใสน่ะ
ตะใดน่ะน้ำสายอ่ะ
ตีสอนลมจ้อยฮะนะ
แม่ไปมากะ
ปั้นมันจะได้อะเจ้าไก่ตีอันน่ะชน ตีหนองชีแจงฮะน่ะน้ำล้นกั้งกั้งกั้ง
ปลาซิวปลาซิว
ถ้าจะมาก็มาต้อยหาเพ่ถ้ามาก็ตามใจเนอะ
<laughs>
โอ้ยยังไม่ได้จมแต่นานผู้อำมาลานี่อยู่นี่
โอ้ยปลาหวาน ปลาหวานเจ้า
เออเออ
ปลาหวานกับปลาซิวใหญ่ ป
เออเออเออ
ลาหวานออกน้ำเหมียงมันนี่ เดี๋ยวดิ
เออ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 
ปลาหวานหรือปลาเนื้ออ่อนเนาะเจ้าเนาะ พอปลาซิวนี่กะ ดูปลาซิวตัวใหญ่ขนาดเจ้า
ปลาวานเจ้าเนาะ
ปลาหวานแม่
น่าแม่พาคออยู่นี่ก็หันปลาวานมัน
ปลาหวานหนึ่งตัว นี่เนาะปลาหวานหรือปลาเนื้ออ่อนตัวมันโป้ใหญ่เนาะแค่ได้ตัวใหญ่ๆน้ำโขงยังที่เป็นเหล่ากันนั่นเนาะไปหันไปห่อ
อืม
ตัวเป็นกิโลมันเจ้าบนว่า มันยังแค่แอมเหมาะ อย่าบอกกันแก้วฮัก กันแก้วแตกยุงเจ้าหนึ่ง ปลาสไตเจ้า เข้าคำตัวเนาะแต่ตัวใหญ่เจ้านี่ แต่ว่าได้กระโหลกมันปลาสไตอ่ะมันนี่ดู ใส่งามๆนะเจ้า แต่ว่าตัวน้อยหน่อย <laughs> โอ้นี่ตัว หันเท่านี้ โอ้ ทำตัวแต่ตัวใหญ่เจ้า โอ้โท ยกประตันไปไหนแซบแล้วค่ะ คงจะอยู่ให้แล้วนะ ปลายังน่ะ สะดุ้งเพกอยู่นี่หิม โดดเท่ากลางจำอ่ะ อย่างหนึ่งจังหวะจับปลาใส่ ข้องพอดี ต้องวางเฉียงๆไอ้เจ้านี่ ปลานิลน้อยเขาจะบ่เอานะเจ้าเนาะ เจ้า ปล่อย ปลากระจกก็บ่เอา โอ้ปลาลิน ปลาลินจะเลาะ ไปเลี้ยงเจ้า มี3-4ตัวแล้วในบ่ออยู่นี่ น้ำระดับน้ำเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเจ้า แม่ที่เปิ้นมาจอมเบ็ดเปิ้นบอกว่าน้ำสาย น้ำสูงระดับแอวแล้วเจ้าแถวสายลมจอยเนาะ ระดับแอวสูงเจ้าเกือบถึงอกแล้ว น้ำมะก็เริ่มเพิ่มขึ้นเจ้านี่ สีน้ำมันจะสีแดงเนาะจะเป็นสีขาวเจ้านี่ หอยไปสิแกบ หอยหล่อปลาซิวปลาน้อย ปลาสร้อย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วจะเหลือไหม นาน สองตัวไส้ใหญ่ เตือมันขาบอยู่ข้างๆหิมจำมันเท่านี้ ต้องหลอกหล่อมันเข้ามา ดูโหใส่งาม ใส่นี่ทั้งนั้นเลยเจ้า วันนี้ใส่นี่เยอะเนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ปลากระจกก็เยอะเจ้านี่ดู ตอนนี้จะติดจำเจ้า สร้อยสองตัว ข้างปลากระจกผมเอาเจ้านี่ดู ตัวใหญ่ๆ มีนึงมีเยอะแล้วเจ้าผมเอาแล้วเนาะ ยกแบบต่อเนื่อง น้ำได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ พูดถึงตัวใช่ไหมมาหัน ปลาซิว ปลาซิวตัวใหญ่ ขำมันเจ้า อย่าหลุดนะเฟ้ย โอ้ยโอ้ยพลีปลากังเจ้านี่ โอ้ยมามันตัวใหญ่ โอ้ยอีกา ตัวแรกไม่ได้พอตัวนี้เข้าจำแล้วเจ้าปลากังเจ้านี่ นี่เนาะ จะรุดกว่าฮะถ้าโชว์ นี่เนาะ มันจะเป็นขีบสีแดงๆนี่เจ้านี่ มัน ได้ ปลามันเลาะหิมแต่เจ้านี่ ตัวใหญ่ ปลาตองเจ้า ปลาสตูบนี่เขาเอาเนาะ ตัวน้อย นี่ ออกหัวเป็นปลาตองเจ้านี่นึกว่าปลาใหญ่ ปลาตองแตบ ห้องตัวใหญ่มาเนอะไม่ได้กินอันทอดมันปลาตอง เมื่อละ อร่อยเจ้า รสชาติไม่ต่างจากทอดมันปลากายเลย มาทำทอดมันแทนปลากายเจ้า ลำตัวก็ม่วนอยู่เจ้า ใส่มันใหญ่นะ ยังดิ้นค่ะจำยิงนึง คำกะคำก็ว่าจะได้ ดึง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 เจ้านี่อยู่ปื้นจำเนี่ยเลย <laughs> โอ้ย ดีเหรอ เลาะหิมเพ่เจ้านี่ มันเลาะปืนเนาะปืนจำเนาะ ตัว ปลาสร้อยยังมาตายนี่ตัว ตายใหม่ๆเลยนี่ดู ขาวหางแดง โอ้ยอยู่หิมหิมพี่เจ้านี่ ระวังขอบๆเนาะ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยหันก้นจำทีนะเจ้าเนอะสมาภัยด้วยเจ้า ปลาขาวหางแดงดู ปลาเนื้อลอยแหมชนิดหนึ่งเจ้า ได้อยู่ตัวใหญ่ดู ว้าว ตัวตั้งนอกก่อนเจ้า ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด ดู ปลาเนื้อนวล วางหินหินตรง ปลาเลาะหิม ดูตัวนี้ อีกาใส่นี่นี่สุดยอดเลยมันมา เข้ากำตัวอยู่เนาะเจ้าเนาะ ตัวสองตัวแบบพุกผ่านกำฝูงเจ้า แต่ก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าตัวว่า แต่ว่านี่ไส้นี่เจ้าไส้นี่เป็นนักเนาะ ปลา ลิงที่พอ ไส้นี่เจ้า วันนี้ไส้ใหญ่กว่า แต่มาน้อย เอ๊ะ ถ้าไม่มี สี่ตัวกับเจ้า ตัวนั้นหัวลงละ โอ้ตัวใหญ่ ปลานี่ดีมันบดโดดเจ้า มันบดโดดเนาะ ถ้าเป็นปลาสร้อยกลมนั่นโจ้ ไปหายแซบแล้วนะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะหายแซบเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ยังจะห้าวแห้งมาได้เจ้านี่ กลัวกันก้าววะ กลัวก้องแก้งวะเจ้า ปลานี่มันโดดเต็มให้เนาะ ถ้าเป็นปลาอื่นจะเสียดายมากถ้ามันโดดออกนะ หรือว่าหญิงหนึ่งระแวงไปเองก็มันเป็นอย่างเจ้านี่ ถ้าจะเป็นก็กลัวเจือกนะเจ้าจะพุด เพราะมันบาดมันสีกับ ก้องแกงตลอดเนาะเจือกติมัดทั้งเจ้า ถ้ารุดก็ตากไงอะเนอะ ได้อยู่ได้อยู่ ยกเร็วก็ได้อยู่เจ้านี่ อันนี้น้อยเอาเจ้า เอากับปลาสร้อย แต่มันเอี้ยวเอาเหมือนกันเจ้าเนาะ ปล่อยเจ้านี่ มันไปไงกัน โดนนี่หนึ่งก็บ่เอาเจ้า ปล่อยมาเอาวันหน้า ตอนมันตัวใหญ่ อันแก๊บมันปิวไปจะอี้นะเจ้าเดี๋ยวมันก็วนมาติดเก่านะเจ้านี่ มันไปหล่อป่ามา <laughs> ในความคิดของหญิงหนึ่งคือมันไปหล่อป่ามาเจ้า นั่น โอ้โดดขึ้น <laughs> ตะลิงเจ้านี่ตัวนั้น อยู่หิมด้วยเจ้า อยู่หิมตั้งเท่เนาะ สะดุ้งว่าจะได้ ถ้าน้ำขึ้นหน่อยมันจะยืนบนตะลิงเนี่ยเจ้านี่ยก เก็บบรรยากาศพร้อมสักกำเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวปักกล้องถ้าจะมาได้แล้วเนาะ ปักได้เจ้ามันยากแล้วก็บ่ค่อยมั่นคงเสียวขาจำโดนกล้องตกน้ำอยู่นี่ วันนี้ก็น่าจะบรรยากาศก็น่าจะประมาณนี้เนาะโอ๊ยปลาใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะเจ้าเนาะเพราะว่าจะปักกล้องได้ก่อน ล่ม สักอย่าง อาหารหมด <laughs> ยกคืน แค่เจ้าได้หนึ่งเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ยืนบนตะลิงยกแล้วเจ้า ปลาก็มีก็เข้ากำตัวสองตัวเนี่ยเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวถ้ามันพุกผ่านขึ้นดีหนึ่งถ่ายทำให้ดูใหม่เจ้า เจ้ามาดูผลสรุป <laughs> ผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้นะเจ้าเนาะ ก่อนจะดูผลสรุปป่าหญิงหนึ่งจะให้ดู แม่ไปขุดมันมาเจ้านี่ <laughs> แม่ปลูกมันไว้ติดตุ่งเนาะติดคะนาเจ้า ปรากฏว่าโอ้ยขวางไปเป็นเกิง แมงมันเจาะเนาะ โอ้ยเป็นเนียนดูชี ไปขุดมันมา นี่เจ้าผลงานหญิงหนึ่ง บ่เหลือสักตัวเจ้านี่โอ้ยหญิงหนึ่งลืมสรุปคลิปเจ้าพอดีปันมาเหมากลางตางกันเนาะ พอดีเจอเจ้าของสวนที่หญิงหนึ่งเข้าไปยกจำท่านเจ้า หญิงหนึ่งต้องผ่านสวนไปท่านเนาะ เปิ้นเหมาปลาหญิงหนึ่งได้ปลาสร้อยปลาสร้อยก็ประมาณสัก 2-3 โลเนี่ยเจ้า สัก2 โลเนี่ยแค่2 โลปลายเนี่ยแล้วก็ปลาบูหญิงหนึ่งได้ปลาบูใหญ่2 ตัวเจ้านี่ ตัวประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยตัวใหญ่นะตัวน้อยก็ประมาณเนี้ย <laughs> แล้วก็ ปลากั้ง2 ตัว ปลาลิมน้อยหลายตัวอยู่เจ้าแต่มันตัวมันใหญ่ พอดีเปิ้นเหมาแล้วเปิ้นก็เอาลงบ่อเปิ้นท่านเนาะ ยีนึงก็ฟังจ่วยเปิ้นนั้นเอาป่าไปปล่อยในบ่อเจ้าที่มันตายเนาะ ลืมสรุปคลิปตัวเก่าเจ้านี่ <laughs> ขอสุมาอภัยตัวเองมาได้ดูให้ผู้ดูผลสรุปสักกำ นี่เนาะเจ้าเนาะได้นอมาแตนเจ้าขอนอมันมาต้มจืดแตน <laughs> นอหวาน เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอสุมาอภัยตัวนะเจ้ากับผลสรุปป่า ถ้าใครชอบวิถีชีวิตแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยินหนึ่งตัวเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า